เอาสิบอกว่าอยู่ในบานนอกมันดีกว่าในเมืองด้มันกับม่นเพรพะบางคนเพิ่นกับบริมากบานนอกบางคนก็มองว่าการอยู่บานนอกยากลำบากต้องการไปนั่นไปนี่ไปนี่ไปนั่นบางคนกับิมองว่าเออในเมืองโอสันจอนไปยากโอรถหลลำบากยืนคนละจุดมันก็เห็นคนละมุมมันก็แตกต่างกันไปยังเขามองอีสานเฮาว่าเป็นภาคที่แบบว่าคนข้างตำคนข้างทุกข์ยากมันดีแล้ว้สิ่งที่ผมได้สัมผัสได้อยู่เนยโคตรภูมิใจเลยที่ได้เป็นคนอีสานหรือได้เป็นคนบานนอกเนี่ยโคตรภูมิใจเลยครับได้ใส่ช ชีวิตอยู่กับความเป็นจริงความพอดีความบปุ่งแตง่งบอดัดจริตมันคือสมดุลของมนุษย์ที่มันสมควรที่จะเปลี่ยนครับแต่ชีวิตให้มันง่ายๆอย่าลืมมาต่อยเขาดิ่นล้นสำไดเทียาบหรูสำไดไปลายทางเข้าหนีความจริงบพผลก็คือไตมันเหมือนลวงละครแต่ละคนจะได้รับบทบาทเป็นตัวออ้นั่งเท่านั้นแล้วก็ได้แต่ตัวกันตัวจะแขางเอ้กูสูงกว่ามึงนะมึงต่ำกว่ากูนะเอ้กูระดับนั่นมึงระดับนี่ต่อให้คุณสีมีไม่ได้ก็ตามแต่สุดถ่ายแล้วทอากันเบิดมือนั่นคนน้องสีท่าก